Alfonso Ribeiro.
Yes, look at all these people. Whoa.
Even the cat couldn't count them all.
Yeah.
Come on, everybody.
โอ้โอ้โอ้ big one, big one. Wow. นี่เป็นเวลา 2 ทุ่ม 33 นาทียังไม่มืดเลยนะคะเพื่อนดูนั่นแสงอาทิตย์นะคะน่ะรู้สึกเขาจะรอให้
Blew up prematurely.
ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันชาติของอเมริกานะคะ เราจะฉลองวันชาติกันนะคะ โดยการ อันนี้ก็เป็นอาหาร เป็น snack นะคะ snack เล็กๆครอบครัวเรานะคะ มี3คนนะคะคือน้องสาวแฟนแล้วก็แฟนแล้วก็นกนะคะ อันนี้ก็เป็น วากาโมเล่ อะโวคาโดนะคะ dip นะคะ dip ด้วยแผ่นนี้นะคะแผ่นชิปนะซื้อมาจากตลาด อันนี้น้องสาวแฟนเขาเป็นคนทำนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้เล็กๆน้อยๆตบท้ายนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ย พิซซ่า นะคะ ที่เหลือจาก เมื่อวานที่ทานกันนะคะ ก็จะทานกัน3คนนะคะเพื่อน โอเคค่ะก็ได้เหลือคนละ2ชิ้นพอดีนะ ก็ enjoy กับนกนะคะอาหาร snack มื้อกลางวันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย snack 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 สวัสดีค่ะเพื่อน เมนูวันนี้ก็จะเป็น pork rib barbecue นะคะ กระดูกซี่โครงหมู อบนะคะอบ ในเตาอบก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นบาร์บีคิวซอสนะคะ นกก็จะมาเอาเลาะมันทั้งหมดออกก่อนนะคะแล้วถึงจะเข้าเตาอบ ก็จะใช้อะไรไม่มากค่ะเพื่อนก็จะใช้แค่ เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ แล้วก็จะเข้าอบ เดี๋ยวไงขั้นตอนอบแล้วค่อยว่ากันนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วพอใกล้จะสุกเราก็จะเอาออกมาแล้วก็จะใส่ซอสบาร์บีคิวอีกครั้งนะคะ ส่วนผักที่เราจะทานแกล้มกับ บาร์บีคิวก็จะมีตัวนี้นะคะ มีพริกหวาน มี ซุกินี่นะคะ แล้วก็มีบรอกโคลี ก็ที่ขาดไม่ได้นะคะวัน 4th of July นะคะ ก็คือวันฉลองวันชาติ ก็จะมีค่ะข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ของโปรดนะคะ โอเคค่ะ นกก็จะใช้มีดจิ้มจิ้ม ลงไปในเนื้อหมูนะคะ ในเนื้อซี่โครงนี้นะคะ เวลาใส่ซอสใส่อะไรเนี่ย เขาจะได้เข้าเนื้อ จะได้รสชาติดีนะคะเพื่อน อันนี้นกก็ใส่เกลือพริกไทยเนยนะคะเพื่อน มีบรอกโคลี celery หมายถึงว่าพริกหวานนะคะ ซุกินี่นะคะ จะเอาเข้าเตาอบค่ะ ส่วนข้าวโพดนี้นะคะเพื่อนนกก็โรยเกลือเสร็จแล้วนะคะแล้วนกจะทาเนยนะคะ ละลายเนยแล้วก็จะทาให้รอบๆ แล้วก็จะเข้า ไมโครเวฟนะคะ นกจะเข้าไมโครเวฟเพราะว่านกชอบ สไตล์ไมโครเวฟจะอร่อยนะคะ แต่วันนี้จะเพิ่มเนยเข้าไปนะคะเพื่อน อันนี้น่าจะเวฟประมาณ 6 นาทีน่าจะได้นะ นี่เราก็เอาออกมานะคะ สุก เกือบ 100%แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าไปใหม่ให้เพื่อน เราก็ทาซอสนะคะ ทาซอสไปเยอะๆนะคะด้านนี้ Okay. Now we put oh, sorry. Okay, because I will now spread it.
ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนทำทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอากลับเข้าไปอบอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จัดเป็นที่ๆไปนะคะ ต้องจัดใส่จานนะคะ มีเครื่องเคียงอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ น่าทานไหมเอ่ย
Happy 4th of July, everybody.
Happiness.
Prost.
Cheers.
Cheers.
Mm.
Are we going to say just a short grace?
Yeah. Good about that.
Mm.
We'll just say a short grace, the basic grace that they taught us.
Mm.
Bless us, O Lord, in these thy gifts, which we receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
สาธุค่ะ โอเคค่ะเพื่อน
And God bless America.
ๆ โอเค
Oh,
Oh,
I think I have.
sorry, I have to tell them what I got
Okay.
a little bit. Say what they call.
Ceviche?
Yes, ceviche นะคะเพื่อนๆ
Ooh,
ceviche.
really?
What this?
Potato salad.
What this?
Rib. Pork rib.
<laughs> What this? Sauce.
Secret sauce.
What this? Oh,
Corn.
Roasted vegetables.
yeah, roasted vegetable.
Mm.
กริลผักนะคะเพื่อน ก็อันนี้อาหารเย็นนะคะ dinner time วันอิสรภาพนะ ประกาศอิสรภาพของอเมริกานะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้วันพิเศษนะคะ
<laughs>
ดื่มไวน์ค่ะ ไวน์ขาวนะคะ Cheers. <laughs> Enjoy นะคะเพื่อน enjoy มีบาร์บีคิวนะคะ
Mm. The ribs are cooked perfect,
Mm,
right?
mm.
Can you pass it? Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.
This one for this one, okay?
Mm.
โอเคค่ะ Linda.
Cheers.
Cheers. เราแชร์กันนะคะ เราไม่ดื่มเยอะนะ How everything good?
Mm-hmm. Mm.
How about corn?
Excellent.
You like it?
Really good.
Alright. ทานด้วยกันค่ะเพื่อนอร่อยอร่อย Yummy yummy. ผักค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากค่ะผัก I love vegetable ผัก
We love vegetables. Mom always made us have vegetables.
Yeah. นี่ก็คือพริกย่างนะคะพริกอบ
Remember the story that Roxanne lost her hair because she didn't eat vegetables?
It wasn't Roxanne, it was I forget her name. Mervas.
Who? Merva. What kind of name is that?
That was her last name. Mm.